โบชญาดา ควงสามีตั้งแคมป์สวีทน้ำค้างหวานที่ราชบุรี คู่รักที่น่าอิจฉาอีกคู่หนึ่ง เห็นจะหนีไม่พ้นคู่ของโบชญาดา ลิ่วเฉลิมวงศ์กับแบงก์กฤชพล เศวตนันท์ที่หมั่นโชว์หวานตลอด ผ่านโซเชียลทุกช่วงเวลาแห่งความสุข เรียกได้ว่าตัวติดกันไม่มีห่าง แถมฝ่ายชายยังหมั่นเอาใจภรรยาสุดสวยให้คนอิจฉาไม่มีหยุด จึงไม่แปลกใจเลย ถ้าช่วงอากาศเปลี่ยนแปลงหนาวเย็นแบบนี้ โบจะชวนสามีแอนด์เดอะแก๊งเพื่อนสนิท เปลี่ยนบรรยากาศไปตั้งแคมป์ที่ The Scenery Vintage Farm อำเภอสวนผึ้งราชบุรี เห็นภาพแล้วฟินสุดๆ ทั้งเต็นท์นอน บาร์บีคิวปิ้งย่าง พร้อมวิวติดลำธาร ไอ จี โพสต์โชว์หวานรอบนี้ มีคนแห่ชมทั้งคนและบรรยากาศ